วันนี้มารีวิวตัวนี้ครับ นี่ Chigee หรือ CG ที่เพื่อนๆพูดกันน่ะ นะครับ ตัวนี้เป็นอะไรเป็นซิลิโคน Protective Case นะครับ รุ่นมันคือ เอ็ม เอฟ พี ศูนย์หนึ่งสามศูนย์ ก็ AIO Series สำหรับตัว ห้า ไม่ว่าจะเป็น ห้า Lite ห้า Play เพราะว่าเป็นตัวจอขนาด ห้า นิ้วนะครับ ถามว่าราคาเท่าไหร่ สามร้อยกว่าบาทนะครับ เป็นซิลิโคนเคส ต้องบอกก่อนว่า ผมให้เพื่อนดู ตัวงานนะครับ งานคือก็สวยอะสามร้อยกว่าบาท เอาจริงๆ งานสวย นะ หน้าตาแบบนี้ Chigee CG เป็นซิลิโคนนะครับ เพื่อนบอกว่าเอาซื้อมาทำไมอะไรเงี้ย บอกก่อนว่ามันไว้สำหรับ protect จอเวลาที่เราจอดรถหรือเวลาที่เราเก็บ ดูเอ้าเก็บได้ไงอะถ้าเพื่อนตามช่องผมจะรู้ว่าผมเก็บครับ เพราะว่าของผมอ่ะมันมันถอดออกจากตัว มอเตอร์ไซค์ได้มันเป็น ห้า Play AIO ห้า Play แล้วผมต่อหัวบอลหนึ่งนิ้วเข้าไป แล้วไปใส่กับชุด Mototech ที่เป็นตัว Anti Thief คือการขโมยอ่ะ นะครับทำให้ผมสามารถจะหมุนหมุนหัวบอลออก เดี๋ยวดูที่รถเนี่ยผมมาใส่กับ Honda Click อีกคันผมใส่กับ Zontes สามหกแปด จี นะครับสลับกัน และอีกอย่างคือต้องบอกก่อนว่าพอมันเป็น clamp อ่ะผมสลับได้หมดเลยนะ เนี่ยผมสามารถจะสลับไปนู่น ซี ที หนึ่งสองห้า Zontes สามหกแปด จี เอาใส่จักรยานก็ได้ ได้หมดอ่ะเอาใส่สกูตเตอร์อ่ะ ก็ได้หมดอ่ะเพราะมันเป็น clamp แต่นี่คือผมจะใส่กับ Honda Click นะครับ ถามว่าไอ้ตัวนี้ไปทำอะไรก็คืออย่างที่ผมบอกเวลาเวลาผมเก็บ ผมก็ใส่ตัวนี้ protect จอ เพราะต่อให้ผมใส่ซองมันก็อันตรายถูกไหมจอมันเป็นสิ่งบอบบาง มีเคส protect ไว้ก็ถือว่าดี กับอีกอย่างเวลาที่เราจอดอยู่ที่รถอะไรเงี้ย ถ้าเราแบบ คิดว่าจอดอะไปกินข้องกินข้าวอะไรเงี้ย ปิดไว้ก็ได้ จะได้แบบเขาเรียกอะไร ไม่ล่อตาล่อโจรอืมประมาณนั้น เพราะว่าอะไร เวลาที่เราใส่เข้าไปอ่ะเนี่ยเนี่ยขอให้เพื่อนดูนะเนี่ย อันนี้ของผมเป็น AIO 5 Play แล้วใส่เข้าไปเนี่ย มันจะแบบลงตัวมากเลยนะ เอาจริงๆเนี่ยถ้าคนไม่รู้จักว่ามันคืออะไรอ่ะ คนจะเห็นผ่านๆว่า อะไรวะ นึกออกใช่ไหมคนอาจจะคิดว่าไอเนี่ยเป็นฐานพลาสติกอะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้าดูไม่ออก เออ ยกเว้นในอนาคตพอมันคนรู้จักกันเยอะๆอ่ะเออ อันเนี้ย อันเนี้ยก็ยังแบบคนรู้ไง แต่อันนี้คือถ้ามองมันผ่านคือดูไม่ออกเลย ก็คนก็แบบอะไรวะฐานดำๆนึกออกใช่ไหม เพราะว่ามันไม่มีจออะไร คนก็คิดว่าอาจจะต้องมีอะไรมาประกบ เพื่อใช้งานซึ่งอันเนี้ยมันทำให้ดูไม่ออก และอย่างก็คืออันนี้ก็คือ protect ในเรื่องของอะไรแสงแดด ยู วี ที่จะมาทำอันตรายกับตัวจอด้วยนะครับซึ่งอันนี้ผมบอกว่า มันก็ดีนะสามร้อยกว่าบาทนิดนึงนะ แล้วเวลาผมถอดออกมาเห็นนะ มันก็แบบ ไม่มีอะไรกระแทกจอเราอะ จอไม่มีทางเป็นรอยมีข้างข้างหลังซึ่งมันก็durable อยู่แล้วอะ ทำมาแข็งแรงอยู่แล้วถูกปะเนี่ยเห็นไหมให้เพื่อนเป็นดูใกล้ๆ งานสวยนะ ซิลิโคนนี่คือแบบว่าลงตัวเป๊ะเลยนะ ไม่ได้มีอาการย้วยให้เห็นนะ ปกติถ้าเป็นเคสซิลิโคนถูกๆอย่างใส่กับพวกโทรศัพท์อ่ะ มันจะย้วย อันนี้ไม่ย้วยนะ เห็นนะ เดี๋ยวไปใส่ที่รถแล้วดูกันว่าหน้าตามเป็นไง อ่ะใส่ที่รถเรียบร้อย ผมให้เพื่อนดู มันจะเนียนๆอ่ะเห็นปะ ดูไม่ออกเลยว่า มันคืออะไรถูกไหมถ้าคนไม่รู้จักคนก็อะไรวะ ถูกไหม มันเป็นแบบซิลิโคนติดไปแบบเนียนๆคนก็อะไรวะมีสาย ถูกไหมดูไม่ออกว่าเป็นจอ อ่ามาดูข้างหลังอาจจะเห็นนะอืม เนี่ยงานสวยเลย แล้วเวลาจะเอาออกก็เนี่ยเอาออกแค่นั้นเอง แล้วก็ใช้งานปกติ เห็นไหมปิดฝาก็ปั๊บเข้าไปแต่เวลาใส่เข้าไปอ่ะก็ทำความสะอาดจอก่อนใส่นิดนึงนะเผื่อมีฝุ่นอยู่บนหน้าจอเพราะเราขี่มอเตอร์ไซค์ถูกปะ ไม่งั้นมันจะกลายเป็นกระดาษทรายไปบดอยู่ข้างใน ก็นิดนึง ใช้สักพักก็เอามาเป่าทำความสะอาดพวกฝุ่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็ประมาณนี้เลยบอกเลยว่าสวยจริงเพื่อนคนไหนสนใจนะดูที่ตะกร้า YouTube ได้เลยผมปักไว้นะสามร้อยกว่าบาท ไหนๆก็ซื้อมาแล้วนะเครื่องหนึ่งเป็นหมื่นนะก็ดูแลรักษามันด้วยนิดนึงนะครับสามร้อยกว่าบาทเองนะประมาณนี้เหมือนเดิมนะครับชอบกดไลค์นะครับใช่กดแชร์ไปไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆจะได้ทราบว่าผมมีการอัปเดตคลิปวันนี้ไปละสวัสดีครับ